นั้นนะ มีแค่นั้นแหละ
อุ้ย
อีกแล้วเหรอ แอนิเมชันกาลิโอมันช้าเฉยนะ
โอ้
มันสัตว์ยังอ่ะ
ไปแล้ว
ไม่มีหวานเลย
อัพ W มาดิ
โอ้ยต้องไปแกงบนมา
เซฟเอา
เซฟเลือดก่อนได้ไหมเลนล่า
ใช่ด้วยล่ะ
โอ้โห
ยิงนัวสุดอะ แอดอะ
เซฟเลือดสิเออไปอยู่ไปอยู่
เอา ตอนไหนน้องเนา
โอ้ไม่ตาย
มันถักออกแค่ทางนั้น
สวยต่อได้ต่อได้พี่ไม่มีหม่ง
พี่มา
ระวังรักษาระยะนะรักษาระยะ
มาริโมงมาริโมง
เอ้ยสวย
อุ้ยมาริโมงมาริโมงมาริโมงคิกอีดอกคิกโอ้โหทุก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 
ไม่ได้เลย ที่โดน ตี
อะไรวะ
โอ้ย
อะไร
มาริโมง สวยน้องเนาเลย
โอ้ยตายยากตายเย็น
น้องเนาสวย มาริโมงมาก
ไม่ตายสักที
รำคาญ
เดี๋ยว
คนจะทำงานทำไม่ได้
เดินไปเดินมาอยู่แบบนานมากอ่ะ
<laughs>
มาถึงจริงเหรอ
แบบ เนี่ยกาลิโอเนี่ย
มันแฟดไปยังบนนะพี่
บน
ชื่อไอบอลชื่อ I am Jin I am Jin เดี๋ยวเจอเลย
ต่อ
I am Jerry จักรจี้หัวใจ
โอ้ย
ไม่เป็นไรนะ
แม่งมันแฟดแล้วเออมันยังไม่แฟด
ไปละ
ฉันตึงอยู่เมื่อกี้ ตึงสมอง
โอ้ตายว่ะ
เอ๊ะกระปุกนี้
มามามาพี่
โอ้ยอื้อหือ
มาซี่มาซี่
โอ้ว้าว
เออ
อยู่ก็จะเดินไปปักหวดตอนนี้พอดีเนาะจำสแกร์
ไปดังตึกครับ นี่ไม่
ก็ได้
รับอยู่รับ
โอ้ยเซตแม่งเวลหกแล้วเหรอ
อืม
ตายโหงแน่เลยวันเนี้ย เอามันเอามันสวย เวน โอ้โห
ระวังโดนมง เป็นไรเอาดิพี่
ด้านไหน
เวลหกกันไวมาก
มันมงนี้ มงนี้มันมงนี้
โอ้อยู่นี่
เอออยู่ล่างดิ
อยู่ล่างพูดไปด้านบน บอกแค่ตัวเองแล้ว
<laughs> พี่อย่าเพิ่งดันคีมนะ เข้าเลยได้ไหมเข้าเลยเข้าเลยโอ้ย
ด้านถอยนะ
ไม่เห็นน้องอะ
ดูคุณเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าเลยเข้าเลย โอ้โห
โอ้โห
เซตขึ้น
พี่ไม่มีอันติ
เซตขึ้นเซตขึ้น
ไม่ไอใช้ไอเฟียสกิลคิวอะ ช่างเถอะ
คือมัน slow พี่ไงมันเป็นคน slow พี่เว้ย แล้วพอพี่วิ่งเร็วมันจะเร็วแบบสุดๆไปเลยอะ
โอ้ซีซีเป็นตีปะโอ้ซีซีตีนี่หว่า
เอโคเอโคถอยถอยถอย เอโคเอโค บอกว่าเอโค
ก็อยากไปล่างเนาะ
เดี๋ยวเลสเสร็จเดี๋ยวไปล่างแป๊บนึง เอาเลสเสร็จเวล6ละ
ยาวฟิตเวิร์กมา
เล่นละ
ชนิดหนึ่ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเพิ่งบอก
ผมไม่มีแฟนของเรา
นาทีบัตจะตาย
เออ
ไม่มีอันติด้วยแอดอะ
ตามเลยตามเลย
มาเลยมาเลยไม่อยู่ จิ้ม สวย
อุ้ยอุ้ยโดนนุ๊กเอาอีวอก็ได้อีวอก็ได้
ล็อกขา
ไม่มี
ผมไม่ตาย
มันถึกกับเรา
บัตเรียนตี
เดี๋ยวอันติเดี๋ยว
โอ้ย
เอโคอยู่บนเอโคอยู่บนเอโคอยู่บนเซตลงเซตลง
แป๊บนึงรอนึง
เซตมาหาที่มันเตะออก
มันก็ฟรีกูจังนะ อุ้ยโคตามไปอยู่ไปอยู่พี่ เอาตัวหลังได้ไหม
ได้ได้ได้แต่พี่ต้องโดดออกก่อนอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
คุณอะไร
ประวัติอะ
ปล่อยให้คนอื่นทำเกม
โอ้โหไม่อย่างแรง
มันผิวอะ
ไปเถอะ
ก็ได้ต้องมีแบบ
ไอ้เหี้ย
ทอดเลยวะ
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
โหไอ้โคมาอีกแล้ว
พวกปล่อยไปละ เหนื่อยละโคมาอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ
ทำยังติดว่าใช้ได้นะ
ข้างบนจะเจอเป็นเซต เซตหย่อเซตต่อ
เซตน่าจะไปตอนล่าง
อยู่แต่ล่างไม่มีอีโคเนี่ย
บนหายไปเลยอ่ะ
ล่างหายไปเลยเหมือนกัน
นี่มันหลุดปะเนี่ย
อันนี้คือ ชุมนุมรอบกองไฟเหรอ
<laughs>
ก็บอกแล้วไอ้แก๊งไอแอมเล่นร้านเกมเดียวกัน
แต่เซตไม่หลุดนะเซตมันเล่นบ้าน
เออร้านเฮียแดงอ่ะ
ไม่เด็กพัก
เฮียแดงบอกแล้ว
มีแค่กลาง
เฮียแดงบอกแล้วไง
เรามาใช้ skill สองกันไหม
ว่าเครื่อง 13 4มันไม่ค่อยดีอยู่อย่าไปเล่น
เห็นร้านกูว่าคือสีไม่ดีร้านกูเลย
13 14ป่ะ
โอ้ยสัตว์ ดันเลยดันเลย
ไม่ยอมตาย
เออหายเลยว่ะ
ร้านพี่เลยอ่ะเครื่องสี่อยู่ดีมันชอบดับเองอ่ะ
หายเลยหายเลย
เฮ้ยมันไม่มามันไปไหนหมดไม่รู้จริงๆเฮ้ยมัน
เฮ้ยรีบดันทำเกม
ทำเกมทำเกมทำเกม
ทำเกมทำเกม
เกมเร่งเกมเร่ง
ดึง space ดึง space คืน
มันเหลือตัวเดียว
เฮ้ยมันหลุดจริงนะเนี่ยขนาดเลสมันยังไม่เอาเลย
มันเรียกเปลี่ยนภาษาไง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
กูยังอยู่เลย
ทำเกมทำเกม
มันเรียกเปลี่ยนภาษา อีดอกบอกให้เปลี่ยนภาษาก่อนไหมล่ะ
<laughs>
เอาของตีป้อมทุกคนเลย
เอาเบเกอร์เอาเบเกอร์แล้ว
ต้องออกเวแล้วไปออกคาขึ้น
ฮะออกไปทำไม
เอามาตีป้อม
ที่ไวไงยอมเถอะ
แล้วมันหลุดจริงมันหลุดจริงเหลือคนเดียวจริง
เหลืออีกสักตัวเดียวอ่ะ
เหรอ
เราไม่มี skill สองเหรอ
มานาหมด
เออไม่ฟัง
โอ้ย
หาโหมด
มานาหมด
กูคิวกูใครสุดชีวิตอ่ะ
เขาจะ 1v5 พวกเราอะ
หนักเอาไหมหนักเอาดีกว่างั้นอ่ะ
เซตอยู่เนี่ย อ๋อ
โลโคตรเยอะ
มันกลับ
โอ้ยกูเริ่มเบื่อจริงเลยฮาร์ดซีซีขนาดเนี้ยไม่ต้องดิงแล้วมั้งกูอะสโลว์หน่อยเออ
โอ้โหมาไฟไม่ตายอีก
ฮาร์ดซีซีเยอะสุดอะ
What happened
เออพี่ใจเย็นนะ
พี่ดีมใจเย็นนะ กูมาจากไหนก็แพ้แต่ของเธอ อุ้ยเวทแรงอยู่
ขอ
ไหลไม่เท่าไหร่
เวทแรงอยู่เวทแรงอยู่
ไหล
ลาเพต้าเพต้า
อีวออีวออยู่แถวนี้สวย
เออไม่ทันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มา 10 วิเดี๋ยวมันก็โดนกินแล้ว
รีบไม่ทันแต่ว่าโอ้ย
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
อุ๊ยสวย
ต่อหรือเปล่า
เปียต่อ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 
อุ้ยรถตัน
โอ้
ไปเอาด้วยเคลียร์ที่อยู่
โอ้โหหนีกันเก่งเกิน อีแอดอีแอด
ไอ้เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยจากใจนี่นี่นี่อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว อยู่นี่อยู่นี่ วาบเงาวาบเงาไปนี่ เอ้ยไปนู่นเลยเหรอทำไมอ่ะมันวางไว้ตอนไหนวะ
ดูไม่ก่อน
เฮ้ยมัน W
เออสวย
เอ้
มาดิควายโง่นักอีสันดาน
ยเอ้า <laughs> อันนี้แคนอันนี้แคนเริ่ม
เอานี่ไหม
แทนบอกว่าแต่กู
ต้นเกม
เอาบอลลอนไหม
พี่ตีป้อมก่อนได้ปะ
เอาเราเลยไปเลย
ออกจะแทงด้วย
ตีป้อมนั่นนี่จะตามไปได้ไหม
ตอนนี้โล
วิ่งเลยไปแล้ว
มันก็เกิดกันพอดีอะ
ป้อมเสร็จแล้ว
โอ้โห
โอ้แม่งเอ้ยไม่แตก
เสร็จไปแล้วเหรอ
อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ละ
นี่กูยิงระยะไกลดอกมือ sniper
เฮ้ยอีแอดอีแอดแอดต่อได้แอดต่อได้
โคตรไกลอ่ะ
โอ้เอ็กโค
นี่บังคับบังคับไม่ให้มาทางนี้
โอ้ยเจ็บเจ็บแย่จะยิงกูอย่างเดียวเลยกูยิงคืนเอาดิกูยิงคืน
เอามือ โอ้โหเน็ตหลุดท่อทำ เน็ตหลุดทำพิษอ่ะ
เออ เกมทำพิษอ่ะ
หลุดเกียรติประมาณ5 นาทีวะหน้าสั่นเลย
หยุดไปเยอะจัด
ไม่มีหรอกนะคำว่าโอกาสอะแรงอะ ใจเย็นนะทีมไม่อยู่
นี่นี่โดนโดน
ต้องกูดาวเด้อใจเย็น
เดี๋ยวไปรอเดี๋ยวไปแอบจ้วงก่อน
โดนพายุ ยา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  ผมไม่มีเตีย อุ้ยพี่ ตรงนี้เอโค อุ้ยอุ้ยแล้วแม่งถึกด้วยนะ
แข็งโคตรพี่แข็งโคตรอ่ะพี่บอกเลยพี่แข็งโคตรอ่ะ
เฮ้ย
เออ แล้วพี่แม่งไม่ตายด้วยนะประเด็นอะ
มาแล้วจ้า ฟิชเช็คฟิชเช็ค
จะไปจบไหม
โรบิกแบบไม่ตายอะ
เราจะเรา
จบได้นะตามไปถ้าไม่ทันก็บาลอน
ว่าจะได้ไหมเนี่ย ถ่ายไหม
ไม่ได้ของเรา
ถอยเถอะ
ไม่ได้มันไม่ครบอ่ะ
จะเกิดแล้ว10 วิ
ที่เข้าจังหวะ300แล้วโอเคเลยอ่ะไม่มีเซตล้วงเลยอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนตายไปแล้วครึ่งทีมเดี๋ยวค่อยมายิง
จังหวะ 300
เซตมัน ทำอะไรกับวาวิกก็ไม่รู้ว่าไม่เข้าเลยแล้ววาวิกมันได้บัฟมิเลียวอ่ะ
มีพวกนี้มันจะล่ากูเหรอไอสัตว์
เฮ้ย
จะมาล่าไม่หมดเหรอ
เป็นคนโมโห ช่วยด้วย เจ็บเหลือเกิน
โอ้ยเมาส์หลุดเมาส์หลุด ไม่มีอีวัวลงอีแอร์ยากมาก
แทงไปก่อนนะ
มันจะโดนโหม่งอะไรตรงเนี้ยทำไงดีอะ
เบลเบลไปทางนู้น
ไม่ได้แล้วอะตรงนี้ไม่น่าอยู่แล้วอะ
เนี่ย
นี่ไงว่าแล้วเชียว
อะไรได้ยิงได้ยิงได้ยิงไหม
ยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่
เอ้ยมีเอ้ยยิงยิงเซตก่อนโอเคได้ยิงฟรีดูยิงฟรีอยู่ยิงตัวหลังยิงตัวหลังเอ้ยเอโคเอโคพุ่งมา เอาไอ้ช่วยช่วยกันยิงเอโคเอโคยิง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 เออได้ละชนะละไป
เดี๋ยวกูจ้องตายไปสี่สัตว์
เหลือแค่กลัวละ <laughs> ไม่
จบ
ดอกอ่ะ
ตายเลยนะ ต้องโทษเน็ตเลยนะครับ
เฮ้ย
ต้อ
<laughs> ต้องโทษ
จริง
งเทิด
เกมนะ
หรืออาจเป็นพระนาทีชา
ไม่มันอยู่ที่ดวงไงดวงก็นับเป็นหนึ่งฝีมือ
อาจเป็น
เนี่ยเน็ตหลุด
หลุดทีสี่หก
<laughs> หลุดที่สี่คนนะ โคตร
อาจเป็นเพราะพื้นดวงดาว
โคตรน่าสงสารนะ
โกรธกันแล้วตอนเนี้ย
จริง
แอดโมโหแอดโมโหไอ้
ไม่ทันได้เล่นอะไรเลย